พี่รีวิวนักข่าวหน่อยครับพี่ Emergency มีอัปเดตแล้วครับพี่รีวิวให้หน่อยครับจัดไปกราบนั่นตกกระไม่โก Kori FushiNo ผมไม่ได้ผมจะมารีวิวอาชีพนักข่าวในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับว่าอาชีพนักข่าวมีหน้าที่อะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับก็จะไปรับชมของผมผมก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้กด Subscribe นะครับทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยอย่าลืมกดด้วยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บออฟฟิศนักข่าวจะอยู่ตรงที่ผมปักหมุดแผนที่ไว้นะครับลักษณะออฟฟิศนักข่าวก็ตามภาพนี้เลยนะครับจุดสมัครอาชีพนักข่าวก็จะอยู่ตรงประตูขวามือที่เราเข้ามานะครับเมื่อสมัครสำเร็จแล้วชุดก็จะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับต่อมามาดูภายในห้องออฟฟิศนักข่าวว่ามีอะไรบ้าง 1. ห้องเคาน์เตอร์ 2. ห้องหัวหน้าหรือห้องสัมภาษณ์งาน 3. ห้องถ่ายทำห้องถ่ายทำจะมีอยู่ 2 แบบ 1. แบบมีพื้นหลัง green screen 2. แบบไม่มีพื้นหลัง green screen และห้องสุดท้ายก็คือห้องสังเกตการณ์อาชีพนักข่าวมีชุดให้เปลี่ยนทั้งหมด 5 ชุดนะครับต่อมาเรามาดูอุปกรณ์ของอาชีพนักข่าวว่ามีอะไรบ้าง 1. ไมค์เอาไว้สัมภาษณ์คน มีฟังก์ชันลูกเล่นของไมค์ตัวนี้คือ เมื่อคลิกซ้ายจะเป็นการยื่นไมค์ให้คนสัมภาษณ์ ถ้าคลิกซ้ายอีกทีจะเป็นการดึงไมค์กลับมาเข้ามาหาปากเราทำไมรู้สึกแอนิเมชันมันแปลกๆนะเมื่อลองคลิกรัวๆ อุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับนั่นก็คือกล้องเอาไว้ถ่ายวิดีโอ กล้องตัวนี้มีฟังก์ชันลูกเล่นนั่นก็คือซูม zooming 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 ต่อมามาดูเงินเดือนของอาชีพนักข่าวนะครับผมเงินเดือนอาชีพนักข่าวจะให้เป็น paycheck นะครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆก็จะได้ตังค์นะครับเงินเดือนของอาชีพนักข่าวให้ได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับต่อมามาดูรถอาชีพนักข่าวนะครับว่ามีอะไรบ้าง 1. นีแวนเฮลซิงเดี๋ยวนั่น ROV รถคันนี้ขายในราคา 25,000 บาท เป็นรถตู้ 10 ประตู 6 ที่นั่ง อัตราการเร่งในระดับปานกลาง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 84 mph หรือไมล์ต่อชั่วโมง หน้าที่ของอาชีพนักข่าวมีอะไรบ้าง 1. รายงานข่าวในออฟฟิศนักข่าว จะเป็นการรายงานข่าวภายในออฟฟิศในห้องรายงานข่าว 2. หาข่าวหรือเกาะติดสถานการณ์ในภาคพื้นที่ต่างๆ เช่น อุบัติเหตุรถชน อุบัติเหตุรถไฟไหม้ คนตายกลางถนน สัมภาษณ์บุคคลต่างๆ โจรปล้นร้านเพชร โจรโดนตำรวจจับ และอื่นๆอีกมากมายหลายล้านเรื่อง และนี่คือทั้งหมดของอาชีพนักข่าวนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคจะบินกันดีๆเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเนอะ